สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็ปล่อยโชคเก้าชั้นเหมือนเดิมนะคะ จัดโปรให้ค่ะ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดทับสี่ นะคะ อ่ะ เริ่มที่ อ่ะ กระถางแรก อันนี้จะเป็นเบอร์สามสิบนะคะ นัมเบอร์สามสิบ มีหลายต้นนะคะท่านผู้ชม ห้าร้อยสิบเอ็ด บาท ไม่ต้องเอาไปค่ะ วันนี้ให้เพียง สองร้อยสิบเอ็ด บาท ขอค่าจะส่งกระถางละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ค่าจะส่งกระถางละ หนึ่ง บาท วันนี้เริ่มที่กระถางที่ สามสิบ นะคะ ให้เพียง สองร้อยสิบเอ็ด บาท มีหลายต้นนะคะท่านผู้ชม อ่า อันนี้เขาจะออกไปทางโทน อ่า ส้มพีชนะคะ ตอนนี้สีส้มของน้องยังไม่เข้านะคะ แต่น้องด่างดี ด่างสวยนะคะท่านผู้ชม วันนี้เปิดให้เพียง สองร้อยสิบเอ็ด บาท กระถางที่ สามสิบ นะคะ กระถางที่ สามสิบเอ็ด กระถางที่ สามสิบเอ็ด หลายต้นเหมือนกันค่ะ หลายต้นเหมือนกัน วันนี้ให้เพียง สองร้อยสิบเอ็ด บาท สองร้อยสิบเอ็ด บาท ถ้าสนใจกระถางไหนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ อ่า มาที่เบอร์หนึ่งนะคะ อันนี้เบอร์หนึ่ง เป็นดำชมพูนะคะ ดำชมพู อ่า น้องแทงหน่อมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม แทงหน่อมาแล้วนะคะ เล็กๆนะคะ แทงมาประมาณ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะประมาณที่สี่หน่อแล้วนะคะ มาหน่อเล็กๆนะคะ ท่านผู้ชม น้องแทงมาแล้วสี่หน่อ สุดคุ้มนะคะ ท่านผู้ชม คุ้มมาก ดำชมพูนะคะ สีเริ่มเข้าแล้วนะคะ สีเข้าแล้ว เปิดด่าง เปิดสี อ่ะ แถมหน่อเยอะเลยนะคะ หน่อเยอะเลย อ่า วันนี้ให้เพียง ห้าร้อยสิบเอ็ด บาท ตก หน่อละร้อย สุดคุ้มค่ะท่านผู้ชม เอาไปทำจำนวนนะคะ หน่อมาแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนุชให้ดู ที่เป็นหน่อเล็กๆนะคะ ท่านผู้ชม หน่อเล็กๆเนี่ยค่ะ หน่อของเขาทั้งหมดเลย นี่นะคะ หน่อเล็กๆ หน่อของเขาทั้งหมดเลย อ่า วันนี้ให้เพียง ห้าร้อยสิบเอ็ด บาท หนึ่งแม่กับอีกลูกเยอะนะคะ สุดคุ้มมากนะคะ ต้นนี้ อ่ะ มาที่เบอร์สอง เบอร์สอง เป็นหัวไม้สวยๆนะคะ สีเข้าชมพูแบบนี้เลย อ่ะ และนี่นะคะ ใบใหม่ อ่ะ ใบนี้ก็จะมีตำหนิขอคนที่รับได้นะคะ แต่สี สีนี่คือไม่ผิดหวังนะคะ ต้นนี้บอกเลยว่าสีไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ต้นนี้เปิดให้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท หัวไม้สีสวยๆแบบนี้นะคะ ก็คือจะมาแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ ก็คือจะเข้าสีแบบนี้ตลอดไปเลย สีจะไม่ผิดเพี้ยนนะคะ สีจะไม่เพี้ยนจะไม่ตกนะคะท่านผู้ชม คือจะมาแบบนี้เลยนะคะ สุดคุ้ม ถ้าถ้าโตมาก็คือน้องจะไม่ใช่ราคานี้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าสีนะสีนะได้แล้ว แต่ถ้าโตมาก็อาจตามทั้งความโตแล้วก็ความสวยนะคะ สีราคาก็ต้องอัพนะคะ แต่ถ้ารับน้องไปตอนนี้นะคะ ก็คืออ่ะราคาก็ยังเบาๆอยู่นะคะ อ่ะถ้าใครสนใจก็โทรหานุชได้เลย อันนี้เบอร์สองนะคะ เบอร์สอง อ่า อันนี้เป็นเป็นหน่อนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเป็นหน่อซึ่งสวยมากนะคะ อ่า ต่อไปเบอร์สามค่ะ เบอร์สาม อ่ะ อันนี้ก็สีสวยสีดี อันนี้ก็เป็นหน่อเช่นกันนะคะ สีน้องจะมาแบบนี้เลยคือ น้องมาสวยมากนะคะ ขอบเขาจะเหมือนบัลลังก์เจ้าสัวนะคะท่านผู้ชม ต้นแม่เขานะคะ เมื่อก่อนคือเขาจะเข้าไปทางโทน อ่า สีสนิมนะคะ แต่พอได้หน่อมานะคะ เขาเข้าเป็นสนิมม่วงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อ่า อันนี้ก็เปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ถ้าสนใจก็โทรหานุชได้เลย อ่ะ ต่อไปจะเป็นด่างขาวนะคะ ด่างขาวอันนี้ก็จะเป็นด่างขาวสายประกวดนะคะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะ ด่างขาวเพชรน้ำหนึ่ง อันนี้จะไม่เข้าสีนะคะ ที่เลี้ยงมาคือนุชยังไม่เห็นเข้าสีเลยนะคะ ก็คือมาแต่สีนี้นะคะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเข้าอ่าเป็นโทนสีชมพูนะคะ ด่างขาวที่เขาเข้าชมพูนะคะ แต่เขาจะไม่ใช่เพชรน้ำหนึ่งนะคะ เพชรน้ำหนึ่งเขาจะไม่เข้าสีชมพูนะคะ อ่า ซึ่งต้นนี้ก็ไม่เข้าไม่เข้าชมพูนะคะ อ่า ถ้าใครชอบโทนนี้นะคะ โทน อ่า สายประกวดด่างขาวนะคะ ต้นนี้เลยแนะนำเลยเบอร์เบอร์หกนะคะท่านผู้ชม อันนี้เปิดให้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ ใบเขาค่อนข้างที่จะหนานะคะ หนาแข็งแรงนะคะท่านผู้ชม ใบจะไม่บางนะคะ ใบน้องจะหนาค่ะ อันนี้ ใบน้องหนา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เบอร์หกค่ะ อ่ะ ต่อไปเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดจะเป็น อ่า แบล็กสามสีนะคะ แบล็กสามสีตัวนี้ก็คือ อ่า ใช้แม่พันธุ์หลายต้นนะคะ หลายตัวค่ะ ผสมกันนะคะ แบล็กสามสี กระดูก อ่า สีกัดแล้วนะคะ สีกัดกระดูกแล้ว แล้วก็สีเข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ฟอร์มน้องคือสวยมากนะคะท่านผู้ชม ฟอร์มน้องดี ฟอร์มน้องสวยค่ะ ต้นนี้เปิดให้ที่ปกติอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แต่วันนี้ให้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เบอร์เจ็ดนะคะ วันนี้ให้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ฟอร์มน้องดีนะคะ ฟอร์มน้องดีมากๆ อันนี้ก็แนะนำให้ อ่ะ ถ้าลูกค้ารับไปก็ไปอัพกระถางได้เลยนะคะ ต่อไปเบอร์แปดค่ะ เบอร์แปด ฟอร์มน้องดีมาก ลูกผสมสวยๆ เปิดสีมาแล้วนะคะ เปิดสีมาแล้ว ใบใหม่ค่ะ ใบใหม่ล่าสุด เปิดด่างมาแล้วนะคะ ใบใหม่ล่าสุด เปิดด่างมาแล้ว ฟอร์มน้องดีค่ะ ใบนี้ก็เปิดด่างเช่นกันนะคะ ใบนี้ก็เปิดด่างเช่นกัน ฟอร์มน้องดีมากนะคะ ฟอร์มน้องสวยมากเลย นี่ไปอัพกระถางนะคะท่านผู้ชม ไปอัพกระถางแล้วรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ ทำจำนวนได้เลยนี่ อันนี้ วันนี้เปิดให้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ ใหญ่มากเลย ไปลงอ่า สิบห้า นิ้วก็ได้นะคะนี่ ไปลงไซส์กระถาง สิบห้า นิ้วได้เลย ตั้งแม่ได้เลยนะคะ ตั้งแม่ได้เลย เบอร์แปด เบอร์เก้า อ่า ดำชมพูส้ม เข้าม่วงนะคะ ดำชมพูส้ม และเข้าม่วงนะคะ อันนี้ใบใหม่มาแล้วนะคะ ใบใหม่เปิดด่างนะคะ ท่านผู้ชม ใบใหม่เปิดด่างค่ะ อ่ะ และใบนี้นะคะ ใบนี้เข้าม่วงแล้ว เข้าสีแล้วนะคะ เข้าสีแล้ว อ่า หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไปค่ะ เปิดให้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ใบน้องค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ท่านผู้ชม ใบหนาแข็งแรงนะคะ นี่ใครชอบ อ่า แนะนำต้นนี้เลย ไปตั้งแม่ก็ได้นะคะนี่ อ่า ต่อไป ด่างเขียว ด่างเขียวนะคะ เบอร์สิบ เบอร์สิบ ด่างเขียว อ่า ต้นนี้เปิดให้ที่ แปดร้อยสิบเอ็ด บาท ใช้กระถางสิบนิ้วนะคะ แปดร้อยสิบเอ็ด บาท อ่า แบ็กดากอน แบ็กดากอนเพิ่งจะ อ่า ติดด่างมานิดเดียวนะคะท่านผู้ชม น้องเปิดด่างมานิดเดียว แบ็กดากอน แบ็กดากอน อ่า ขอบใบน้องจะหยักๆนะคะ เป็นคลื่นสวยเหมือนกับ อ่า คล้ายๆกับบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ อ่า ต้นนี้เปิดให้ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาท กระดูกข้าวม่วงนะคะ กระดูกข้าวม่วง สี่ร้อยสิบเอ็ด บาท อ่า ต่อไปเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสอง อ่า ใบจะดำม่วงนะคะ ดำม่วงทรงยีราฟ ดำม่วงยีราฟ อ่ะ ฟอร์มสวยมากเลย ต้นนี้เปิดให้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ดำม่วงยีราฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท สวยมาก เบอร์สิบสองนะคะ อ่ะ เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม เปิดด่างมาดีมากค่ะ น้องเปิดด่างมาดี แต่สียังไม่เข้านะคะท่านผู้ชม น้องเปิดด่างมาดี อ่ะ กระถางนี้ให้ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด บาท เบอร์สิบสาม ห้าร้อยสิบเอ็ด บาท อ่ะ เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ ดำชมพูส้มม่วง ดำชมพูส้มม่วง ใบใหญ่ค่ะ ดำชมพูส้มม่วง อ่า ม่วงเริ่มเข้าแล้วนะคะ อ่ะ เปิดให้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท อ่าที่ด่างขาวนะคะ ที่นุชบอกไว้ว่ามันจะมีด่างขาวตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเข้าอ่าชมพูก็คือด่างขาวฉลับอ่าต้นนี้นะคะ คือน้องเคยเข้าชมพูมาก่อนแล้ว แต่ต้นนี้นุชยังไม่ได้เปิดนะคะ แต่ด่างขาวต้นที่นุชเปิดไปคือเขาคือเพชรน้ำหนึ่งเขาจะไม่เข้าชมพูนะคะ แต่อันเนี้ยคือเขาจะเข้าชมพูนะคะ ถ้าเป็นด่างขาวฉลับแบบนี้นะคะ น้องจะเข้าชมพูค่ะ อันนี้นุชตั้งแม่ไว้นะคะ ไปกันต่อที่ เบอร์สามสิบสี่ ตัวนี้จะเป็น อ่า ชมพู นะคะ ชมพูเขียวม่วง อ่า อันนี้เปิดให้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท ใบใหม่กำลังมานะคะ ใบใหม่กำลังมา อ่ะ สามสิบสอง สามสิบสอง อันนี้จะเป็น อ่า ด่างชมพูนะคะ ด่างชมพูสวยมาก ด่างชมพูสวยมาก ปกติน้องอยู่ที่ สี่พัน แต่วันนี้นุชจัดโปรให้ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท สวยมากๆนะคะท่านผู้ชม ใบเลี้ยงยังอยู่เลยนะคะ ใบเลี้ยงยังเปิดด่างอยู่เลย อ่ะ อันนี้โทนใบเขา ใบเขาค่อนข้างที่จะหนาแข็งแรงนะคะ จะไม่บางนะคะท่านผู้ชม อันนี้ใบเขาก็ หนาค่ะ ใบหนา แข็งแรงดีค่ะ น้องมาเป็นแบบคล้ายๆคอมแพคนะคะ เขาจะเป็น อ่า เตี้ยๆ ชมพูลงก้านเลยนะคะท่านผู้ชม ด่างชมพูลงก้านเลยนะคะ อ่ะ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท และเบอร์ สามสิบสาม ราคาเดียวกันค่ะ อ่ะ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ก็จะมีตำหนิที่ อ่ะ ใบใหม่นะคะ ขอคนที่รับได้ แต่สีของน้องนะคะ บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สีของน้องคือสวยมาก สีของน้องจะสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม อ่า และเบอร์ยี่สิบเก้า เบอร์ยี่สิบเก้า กระถางสิบนิ้วนะคะ กระถางสิบนิ้ว เป็น อ่า ด่างชมพูนะคะ เข้าชมพูแล้วเรียบร้อย เข้าชมพูแล้วเรียบร้อย ใบใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ ใบใหม่มาแล้ว วันนี้เปิดให้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ใหญ่มากกระถางสิบนิ้วนะคะ กระถางสิบนิ้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม สีเข้าแล้วนะคะ ไม่ต้องลุ้นนะคะ สีเข้าแล้ว ตัวนี้มันเขากลายมาจากลูกผสมทับทิมนะคะท่านผู้ชม เขากลายมาจากลูกผสมทับทิม นุชมีอยู่สองต้นนะคะ แต่ว่านุชจะเปิด นุชจะเปิดต้นนี้ให้ก่อนนะคะ เพราะว่าต้นนี้เขาใหญ่ อีกต้นยังเล็กอยู่เลย อันนี้กลายนะคะ กลายมาจากลูกผสมทับทิม อ่ะ และเบอร์ยี่สิบแปด ต้นนี้เป็น อ่ะ ลูกผสมทับทิมนะคะ ลูกผสมทับทิม ด่าง สีเข้านะคะ ด่างเข้าสีเข้า อันนี้ใบ ใบล่าสุด ใบล่าสุด ด่างเข้าสีเข้า ก็จะมีตำหนิที่ใบนี้นะคะ ขอคนที่รับได้ อันนี้เบอร์ยี่สิบแปดนะคะ อ่ะ ใบใหม่กำลังมา เปิดให้เพียง สามพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท สามพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ถ้าสนใจก็โทรหาหนูได้เลยนะคะ เบอร์ยี่สิบแปด เบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเจ็ด ใบใหม่มาค่ะ น้องเปิดด่าง เปิดสี ใบแข็งแรงนะคะ ใบหนาแข็งแรง จะออกไปทางโทนอ่ะ ดำชมพูนะคะ ดำชมพูม่วง ต้นนี้เปิดให้ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ไซส์ใหญ่นะคะท่านผู้ชม ใหญ่มากไปอัพสิบห้านิ้วได้เลย ไปอัพสิบห้านิ้วได้เลยนะคะ อ่ะ และเบอร์ เบอร์ยี่สิบหกนะคะ เบอร์ยี่สิบหกน้องเป็นด่างเขียว แปดร้อยสิบเอ็ด บาท ด่างเขียว เบอร์ยี่สิบหก ใหญ่มากค่ะ เบอร์ยี่สิบหก แปดร้อยสิบเอ็ด บาท อันนี้ก็ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ก็ใครที่ชอบโทนแบบนี้นะคะ ก็นำไปตั้งแม่ได้เลย ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก เบอร์ยี่สิบสาม ด่างชมพู เบอร์ยี่สิบสาม ด่างชมพู อ่า ก็จะมีตำหนิที่ใบนี้นะคะ สีเข้าแล้วนะคะ สีเข้าแล้ว สี่พัน ไม่ต้องเอาไปค่ะ เอาไปเพียง สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ตั้งแม่ได้เลยนะคะ นี่ตั้งแม่ได้เลย อ่ะ ตัวท็อป ตัวรองท็อปนะคะ ก็คือตัวทับทิมผสม อ่า สยามไดมอนด์นะคะ ทับทิม บวกสยามไดมอนด์ อันนี้ใบล่าสุด เปิดด่างมาสวยมากค่ะท่านผู้ชม น้องเปิดด่างมาสวยมากเลยนะคะ สีของน้องก็จะตอนนี้นะคะ ก็คือเข้าไปทางโทน โทนม่วงเยอะนะคะท่านผู้ชม เข้าโทนม่วงเยอะ อ่ะ ใบนี้มีตำหนินะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ ขอคนที่รับได้ อันนี้เข้าไปทางโทนสีม่วงนะคะ อ่า เป็นลูกผสมนะคะ ก็คือทับทิมผสมสยามไดมอนด์ ใบน้องสวยค่ะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ ใบน้องจะแข็ง แข็งแรงค่ะ หนาแข็ง ไปทางโทนคอมแพค อ่า คอมแพค หูชิดนะคะ คอมแพค หูชิด มีเพียงกระถางเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม ตัวท็อปบวกตัวรองท็อปนะคะ มีเพียงกระถางเดียวเท่านั้น ดูใบนะคะ หูชิดเลยนะคะ ต้นนี้ ปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน จัดโปรให้เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน อ่า อ่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้วนละกัน นุชให้ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้วนนะคะ วันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้วนค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้วน อ่า และต้นนี้นะคะ เป็น อ่า ลูกผสมทับทิมนะคะ ลูกผสมทับทิมดูสีนะคะ สีของน้องสวยมาก สีของน้องสวยมาก อ่ะใบใหม่ ใบใหม่นะคะ เปิดด่างมาดีมากค่ะ ใบใหม่เปิดด่างมาดี และใบอื่นๆนะคะ ใบอื่นๆน้องด่างและสีเข้มดีนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้สีของน้องเข้มมาก สีเข้มสีดีค่ะต้นนี้ สีไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สีไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ปกติ หนึ่งหมื่นห้าพัน วันนี้เปิดให้ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้วนเช่นกันค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้วนไปเลยค่ะ สวยมาก อ่ะ และต้นนี้นะคะ สีดีมาก ห้าพัน ไม่ต้องเอาไปค่ะ ห้าพัน ไม่ต้องเอาไป สีม่วงเข้มๆ สีม่วงเลือดนะคะ สีม่วงสด อันนี้ใบรองล่าสุดนะคะ เข้า เข้าด่างแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เข้าด่างแล้ว และสีเนี่ยค่ะ สีของน้องเข้าดีนะคะ สีเข้าดี กระดูกม่วงเลยนะคะ กระดูกม่วง ใบใหม่เปิดด่างมาแล้วนะคะ เปิดด่างมาแล้ว อันนี้ยังโตไม่สุดนะคะ อันนี้เพิ่งยังเปิดมาได้ไม่กี่วันเองนะคะ ห้าพัน ไม่ต้องเอาไป วันนี้เอาไปที่ สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด บาทพอ สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด บาท สีน้องสวยมากนะคะ ท่านผู้ชม ม่วงเลือดเลยนะคะ สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด บาท อ่ะ และลูกผสมอีกต้นหนึ่ง ลูกผสมอีกต้นหนึ่ง ลูกผสมอีกต้นหนึ่ง ลูกผสมทับทิม อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นรอยที่ฉีดน้ำยานะคะ ฉีดน้ำยา อ่า น้ำยาเชื้อรา ฉีดน้ำยาเชื้อรา อันนี้เป็นหน่อนะคะ อ่า เปิดด่างมาแล้วนะคะ นี่คือใบใหม่ อ่า สีน้องก็จะเข้าไปทางโทนส้มนะคะ เข้าทางชมพูส้มนะคะ อ่า ชมพูด่างลงก้านนะคะ อ่ะ วันนี้เปิดให้ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท เจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท ลูกผสมทับทิมนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท ถ้าสนใจต้นไหนก็ อ่า โทรหานุชได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า นะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ